สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตอบโจทย์ทุกปัญหาสุขภาพของท่านหญิง สนใจโทรสั่งซื้อมีระบบเก็บเงินปลายทาง และสามารถปรึกษาปัญหาภายในกับดรรัน ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกนะเห็นอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมนะสีชมพูสดใสนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High นะฮะสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะหรือน้องๆผู้หญิงหรือพี่ๆผู้หญิงนะ
อืม ค่ะ
ที่มีปัญหาภายในครอบครัว
อ๋อ
อ่ะทำไมมีปัญหาภายในครอบครัวเพราะว่าหลายคนจะมองข้ามไปนะฮะ
โอ้โอ้ อะไรแม่
ปัญหาเกี่ยวกับมดลูกเนี่ยนะฮะมันส่งผลถึงครอบครัวด้วย
อุ๊ยยังไงอ่ะ
ผู้หญิงหลายคนนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่ามดมดลูกหย่อนยานนะฮะ
ค่ะ
มดลูกมีเขาเรียกว่าช่องคลอดมีกลิ่นน้องสาวมีกลิ่นนะฮะแล้วก็ตกขาวมามากแบบผิดปกตินะฮะแล้วก็
อืม ค่ะ
น้องสาวเนี่ยมันขยายตัวเกินไปมันส่งผลให้สามีเนี่ยไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยเขาเบื่อและเขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนสาวๆเลยจากภายในมันก็ส่งถึงภายนอกเพราะว่ามันจะส่งผลถึงผิวพรรณผิวก็จะหยาบกร้านกระฝ้าจุดด่างดำมันก็จะเกิดขึ้น
โอ้ย เขาเบื่อ อ๋อ โอ้ ค่ะ อืม อืม
แล้วใบหน้าเราก็จะแก่เกินวัยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมนะวิธีแก้ง่ายๆเลยนะด้วยการเติมฮอร์โมนให้กับเพศหญิงนะฮะ
ใช่แล
แต่จะเติมอย่างไรให้ปลอดภัยนะฮะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งชื่อว่า
้ว
บี เอ็ม จี High เป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติครับ
ใช่ค่ะ มีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูก ฟางเซนตังกุย โคเอนไซม์คิวเทน กวาวเครือ หรือจะเป็นสารสกัดจากทับทิมนะคะ ชาเขียวว่านสากเหล็ก แล้วก็เปลือกสนของต้นมะริทาฝรั่งเศสค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ย ถ้าคุณรับไปเลยนะคะ บี เอ็ม จี High หนึ่ง กระปุก แถมฟรีให้อีก หนึ่ง กระปุก เท่านั้นยังไม่พอแถมให้อีกนะคะ กับ บี เอ็ม จี Coffee ไปเลยอีก หนึ่ง กล่อง ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจเนี่ยเขามีแบบเก็บเงินปลายทางด้วยโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาก่อนเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับดรรันโทรมาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้เลย ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด นอกจากนี้กาแฟที่เขาแถมเนี่ยไม่ใช่กาแฟไก่กาอาราเร่แต่ว่าได้รับการการันตีเพราะมีรางวัลใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะกินรีทองนะสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าของดีนะฮะโทรมาได้เลยนะตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะฮะสำหรับ
อืม
บี เอ็ม จี High และก็ บี เอ็ม จี Coffee นะคุณผู้ชมนะฮะมากันที่ข่าวแรกของเบรกนี้กันก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะตั๊ก
ค่ะ
บงกชนะไปพูดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อในเรื่อง
ค่ายสัญญาณ
ค่ายสัญญาณนะฮะบอกว่าถ้าเกิดใช้ ดีแท็ก แล้วไม่โอเคเนี่ยให้เปลี่ยนค่ายไปเลยนะฮะ
อืม อืม
พูดอย่างนี้ทัวร์ก็ลงเธอสิคะ
เพราะว่าคุณตั๊กเนี่ยออกมาพูดแทนเจ้าสัวบุญชัยนั่นเอง เพราะว่าเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยก็เป็นประธานกรรมการของบริษัท ดีแท็ก เนี่ยแหละค่ะ แล้วช่วงก่อนหน้านี้ด้วยความที่มีโครงการคนละครึ่งเฟสสอง ปรากฏว่าค่ายอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่ว่าค่าย ดีแท็ก เนี่ยแหละค่ะ กว่าเลขรหัส โอ ที พี มันจะส่งมาถึงเนี่ย กว่าจะจะยืนยันสิทธิ์ได้เป็นเที่ยงวันนู่นแหละค่ะถึงจะได้ ซึ่งแน่นอนว่าสิทธิ์เต็มแล้วเรียบร้อย ทำให้มีคนออกมาโวยวายเต็มไปหมดเลย ซึ่งเหตุของสัญญาณล่มในครั้งนี้ทำให้คุณตั๊กต้องออกมาพูดแทนเจ้าสัวบุญชัยนะคะ ก็บอกว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความคนมันหันมาใช้โทรศัพท์เยอะมากขึ้นไง มันก็เลยทำให้ล่มได้ง่าย ซึ่งการล่มเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร มันล่มทุกที่ แต่ถ้าไม่สบายจริงๆ คุณบุญชัยบอกเลยว่าเปลี่ยนไม่ใช้ดีแท็กเลยก็ได้นะ ถ้าอยากสบายใจก็คือเปลี่ยนไปเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเลยอันนี้ไม่ได้ซีเรียสคุณบุญชัยฝากมาบอก
อ่า
แต่พอบอกไปปุ๊บมันมีประเด็นตามมาก็คือคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ดราม่ากันสนั่นเลยว่าอ้าวพูดแบบนี้คือไม่แคร์ผู้บริโภคหรอ
ฮะ ฮะ อ่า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 
อ่ามันเป็นประเด็นต่อมานะคะ คุณตั๊กเขาก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่คุณเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยฝากมาบอกเฉยๆแต่ว่าคุณตั๊กเองเนี่ยเขาไม่ได้พูดเอง
มันไม่เฉยสิ มันไม่เฉยสิตั๊กเพราะว่า
อืม
ลูกค้า ดีแท็กมีเยอะมีเป็นล้านล้านแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยแล้วทำไมค่ายอื่นเขาไม่มีปัญหา
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันมีปัญหาของค่ายค่ายของท่านเจ้าสัวค่ายเดียวเนี่ย
อืมอืม
จริงๆแล้วเนี่ยต้องพูดบอกว่าเดี๋ยวเราจะปรับปรุงแก้ไขให้นะคะไอ้ที่ผ่านมาแล้วต้องขออภัยเอออะไรไปไม่ใช่ไปบอกว่าเหมือนเราไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วแล้วร้านนี้ทำไม่อร่อยอย่างเงี้ยหรือทำช้าอย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าโอ้ทำไมทำช้าจังเลยอ๋อถ้าเกิดไม่พอใจก็ไม่ต้องกินอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ค่ะ อ๋อ
มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะลูกนะฮะมันไม่ได
ค่ะค่ะเขาก็เสียความรู้สึกกัน
้ คนผู้บริโภคเขาเสียความรู้สึกนะฮะบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ปีสองปีลูกค้าดีแท็กนะฮะ
อืม อืมอืม
บางคนเป็นสิบยี่สิบปีนะฮะ
โอ้ใช่แม่
บางคนเป็นสิบยี่สิบปีเพราะบางคนเนี่ยเขาไม่ใช้อีกค่ายหนึ่งเพราะหนึ่ง <laughs> เขาไม่ชอบค่ายนั้นเขาก็มาใช้ของหนูหรือบางคนเขาไม่ชอบหนูเขาก็ไปใช้ค่ายนั้นเออหรือบางคนเขาไม่ชอบสองค่ายก็ไปใช้อีกค่ายหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อืม เพราะการย้ายค่ายมันยุ่งยากไงแม่
ก็ไม่ยุ่งยากมากหรอกฮะแต่ว่าแต่ว่าเราไม่ควรพูดไงลูกนะฮะเพราะว่ามันจะมีผลกระทบด้วยแล้วก็ทัวร์ลงใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ก็ใช่ ทัวร์เนี่ยแหละค่ะลงแต่ว่าทางด้านของคุณตั๊กเองก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ออกมาพูดในครั้งนี้ไม่ใช่พูดเพราะว่าตัวเองอยากจะพูดแต่ว่าเจ้าสัวบุญชัยฝากมาบ้อก
รู แต่มันไม่ได้พูดทุกเรื่องลูกเอ้ยมันไม่ได้พูดได้ทุกเรื่อง
แล้วครอบครัวของเขาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับพวกการสื่อสารเนี่ยหลายค่ายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการที่ไปติดตั้งในส่วนของเนี่ยค่ะดาวเทียมต่างๆอะไรต่างๆมีทั้งหลายค่ายอ่ะ
มันต้องมีวิธีการพูดไม่ใช่ไปถ่ายทอดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเอามาถ่ายให้ประชาชนร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่มันต้องคัดกรองอีกทีนึง
อ๋อค่ะ
เขาอาจจะพูดในฐานะที่ตั๊กเป็นเมียเขาท่านเป็นพูดให้ตั๊กเป็นืเมียก็เลยพูดบ่นให้ฟังไม่ได้ตั๊กเอาคำบ่นไปมาเล่าให้คนฟังอย่างนี้ไม่ได้ลูกหนูต้อง
อ ม มันจะแย่ลงเนาะ
เออหนูต้องหนูต้องเขาเรียกว่าแต่งคำใหม่
กรองใหม่อืม
กองใหม่มันไม่ดีนะลูกนะใจเย็นๆนะอ่ะตั๊กตอนนี้ก็รวยแล้ว
ค่ะ รวยรวยรวย
รวยมีเงินในบัญชีไปไม่รู้กี่ร้อยล้านแล้ว
ลดเนาะอืม
เออลูกก็ได้สมบัติจากได้สมบัติด้วยนะ
อ๋อ
ลูกชายด้วยนะน้องข้าวหอมเนี่ย
อืม
ได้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 เขาเรียกว่าได้มรดกมรดกด้วยนะหนึ่งหนึ่งในนั้นด้วยใช่
แม่ อุ้ยจริงเหรอ ทำยังไงเราถึงจะได้แบบนี้อ่ะ
เราก็ต้องหาสามีแบบ
กี่ชาติอะแม่
<laughs> รวยรวยอย่างนี้แต่ตั๊กเขาชอบเขาเคยบอกพี่เต๋าสมัยตอนไปทำพระศิวลีที่อุบลหรืออุดรจำไม่ได้แล้วเขาบอกเลยเขาชอบเขาชอบผู้ชายวัย
ฮะ <laughs>
ผู้ชายมีอายุ
เอ้ยอันนี้หนูเชื่อเพราะหนูก็เป็น
เออเขาชอบผู้ชายมีอายุ
เนาะ ค่ะ
ผู้ชายที่มีอายุแต่ยังดูหล่ออยู่เขาเขาบอกเลยว่าเขาชอบลักษณะอ่ย่างนี้
ใช อันนี้อันนี้หนูก็ชอบอืม
เขาชอบแบบนี้ก็เนี่ยแหละเขาเหมาะสมกับคุณบุญชัยแล้วล่ะนะฮะ
ดีจัง
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะแห่ยินดีนะฮะเจสันยังนะฮะเตรียมเป็นเจ้าบ่าวอีกแล้ว
อืมเตรียมเป็นเจ้าบ่าวอีกแล้วแสดงว่าก่อนหน้านี้เตรียมมาแล้ว
อีกแล้ว พอแต่งแล้วแต่งแล้วอย่างอีกเลิกแล้ว
อ่ารอบนี้เอาใหม่ละกันนะคะเป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงคนใหม่ละกัน
เลิกแล้ว อีกแล้วด้วย
อีกแล้วนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยความรักหอมหวานสุดๆไปเลยค่ะแล้วก็ออกมาเซอร์ไพรส์แฟนๆนะคะด้วยการโพสต์คลิปนะคะ
เออ
Presentation สั้นๆผ่าน Instagram แคปชั่นว่า if J forever young นะคะหวานขนาดนี้เนี่ยก็ไม่อยากจะคิดถึงวันงานแต่งเลยว่าจะหวานขนาดไหน
ก็ วันอย่างนี้แล้วค่ะ
หวานสุดๆเลย
สักพักก็หนีไปบวช
อุ้ย
<laughs> ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
<laughs> รอบนี้อาจจะจริงๆแล้วก็ได้แบบพลิก
เจสันยังเมื่อเมื่อก่อนหล่อมากเมื่อก่อนเขาเคยเขาเคยออกอัลบั้มกับทางแกรมมี่
เดี๋ยวนี้ก็โล ค่ะ
มาเล่นคอนเสิร์ตที่โรงเรียนจำได้เลยพี่เต๋าไปดูอู้หล่อมากเลยเจสันยังเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ เขาเป็นคนที่แบบอยู่เฉยๆก็ดูเซ็กซี่เนาะแม่
เพลงอะไรวะได้แต่ร้องตะโกนบอกฟ้าอืมนั่นแหละนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเขาเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์โฆษณา
อ๋อ อืม อ๋อเหรอ
อืมฮานามงฮานามิเนี่ยเจสันยังทั้งนั้นแหละ
กวาดเรียบหมดเลย
เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาหลายตัวในยุคประมาณ เก้าสิบ
อ๋อคือช่วงนั้นคือสุดๆแล้วป๊อปมากอ๋อ
ใช่นะฮะแล้วก็เข้าวงการแต่เด็กๆเลยเจสันยังนะฮะแล้วก็มาออกเทป
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็หายไปแล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งก็จะแต่งงานรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอินเดียหรือเป็นปากีจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เป็นชาวต่างชาติเหรอคะ
เออเหมือนจะแต่งไปแล้วมั้งเข้าพิธงพิธีไปแล้วก็แล้วก็แยกย้ายแล้วก็หนีไปบวชแล้วจะแต่งอีกเหรองงไปหมดแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรถ้าใครจะแต่งอีกก็ไม่ว่ากันนะคุณผู้ชมก็เป็นก็ขอแสดงความยินดีกับเจสันยังด้วยเช่นเดียวกันนะฮะในฐานะที่ฉันก็เคยเป็น
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เขานะคะ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะฮะ บี เอ็ม จี High นะฮะปัญหาของผู้หญิงต้องเริ่มต้นที่ฮอร์โมนนะคุณผู้ชมผู้ชมนะฮะเพราะว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมสามีทิ้งทำไมสามีเบื่อสามีบ่นให้เราฟังว่าทำไมเราไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนตอนสาวๆเลยเพราะว่า
อืม เออเออเออ ค่ะ
อวัยวะของผู้หญิงเนี่ยมันอยู่ภายในเราไม่สามารถจะไปตรวจดูได้ต้องให้หมอตรวจอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองของเราเองนะด้วยการเติมฮอร์โมนแบบเรียกว่าฮอร์โมนธรรมชาติให้กับร่างกายของเราด้วยวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์
มันซับซ้อน อืมใช่ค่ะ อืม อืม
บี เอ็ม จี High เป็นฮอร์โมนสำหรับธรรมชาติครับ
ใช่ค่ะ มีมากมายเลยนะสำหรับส่วนผสมของเขาไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูกฟางเสนตังกุยโคเอนไซม์คิวเทนหรือจะเป็นกวาวเครือสารสกัดจากทับทิมชาเขียวว่านสากเหล็กแล้วก็เปลือกสนของต้นมะเร็งทางฝรั่งเศสค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าคุณรับไปเลย บี เอ็ม จี High หนึ่งกระปุกแถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุกและยังแถมให้อีกกับ บี เอ็ม จี Coffee อีกหนึ่งกล่องเซตนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทสนใจนะคะเขามีแบบเก็บเงินปลายทางก็โทรมาได้เลย ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าถ้าคุณอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับดรรันก็โทรมาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้ค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด นอกจากนี้กาแฟที่เขาแถมเนี่ยเป็นกาแฟที่ได้รับการการันตีว่าได้รับรางวัลกินรีทองด้วยใช่ไหมแม่
ถูกต้องกินรีทองปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณผู้ชมนะอ่ะช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยนะฮะทีแรกคนเขาก็พูดพูดกันบอกว่าพี่ปราโมทแสงสอนแอบคบกับพี่แอนดรูว์เกรกสันแล้วก็ไม่เชื่อแต่คนนี้ออกมาพูดอีกว่าคบจริงๆนี่เราเริ่มแปลกๆแล้วนะฮะพี่พจน์อานนท์นะคะเพราะว่าเขาสนิทกันทั้งสามคนสามคนนี้เขาสนิทกันเลย
อืม เอา อ้อ อ้อ
อ่ะจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ